อันความกรุณา ปราณี จะมี ใครบังคับก็หาไม่
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์สังกัดสถาบันพระบรมราชชนกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขตั้งอยู่เลขที่ 320 ถนนหลักเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2515 เนื่องจากจังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดชายแดนที่มีภูมิประเทศด้านทิศใต้ติดต่อกับประเทศกัมพูชาซึ่งจะมีการปะทะกับกองกำลังต่างชาติอยู่เนืองๆทำให้มีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลสุรินทร์เพิ่มขึ้นประกอบกับการที่โรงพยาบาลต่างๆในส่วนภูมิภาคขาดแคลนบุคลากรทางการพยาบาลมาโดยตลอดกระทรวงสาธารณสุขจึงเห็นสมควรขยายสถาบันการศึกษาเพิ่มขึ้นในจังหวัดสุรินทร์เพื่อตอบสนองความต้องการของสถานบริการและสังคมปี 2516 เริ่มเปิดรับนักศึกษารุ่นแรกในหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลและผดุงครรภ์ปี 2518 มีนโยบายให้เร่งผลิตผู้ช่วยพยาบาลและผดุงครรภ์โดยให้คัดเลือกหรือสอบคัดเลือกจากพนักงานผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เข้าศึกษาทั้งหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลและผดุงครรภ์รุ่นปกติและรุ่นเร่งด่วนปี 2533 ได้เลื่อนวิทยฐานะจากโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลและผดุงครรภ์เป็นวิทยาลัยพยาบาลสังกัดกองงานวิทยาลัยพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการสอนในหลักสูตรการพยาบาลผดุงครรภ์ระดับต้นระยะเวลาศึกษา 2 ปีตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2533 เป็นต้นมา
จบม.6 มา สอบติดเรียนพยาบาล เป็นปณิธานของแม่อยากให้ลูกเรียน จะได้มี งานทำมีเงินใช้และดูแลแม่ ยามแก่ เฒ่าชราไป เมื่อยามเรียนคิดถึงแม่ใจจะขาด เมื่อยามท้อแท้ไม่มีแม่คอยปลอบใจ อยากบอกแม่ว่าเหนื่อยเหลือเกินเมื่อต้องเดินไปดูคนไข้เหนื่อยตรงที่ใจ จะทำยังไงให้เขาหายดี อยากบอกแม่ ดังๆว่าลูกนั้นคิดถึงแม่ อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนานอยากจะหนุน ตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหา แม่ ได้แต่โทรศัพท์กลับไปส่งข่าวว่าตอนนี้ลูกสาวของแม่สบายดี จะตั้งใจเรียนให้จบไวๆจะเอาใบปริญญาไปฝากจะทำงานเลี้ยงแม่ไม่ให้แม่ลำบากในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหา แม่ จะกลับไป พร้อมใบปริญญาของแม่
เธอเหมือนนางฟ้าในดวงใจฉัน เธอเป็นพยาบาล เธอทำงานเพื่อปวงชน ไม่คิดรังเกียจ คนป่วยจะรวยหรือจน เธอไม่เคยบ่น อดทนยิ้มสู้ดูแล น้ำใจประเสริฐล้ำเลิศจริงๆเธอเป็นลูกผู้หญิงที่ตั้งใจจริงแน่วแน่ รักษาป่วยไข้ ทุกรายให้หายบาดแผล เปลี่ยมล้นหรือดี ดังชุดสีขาวของเธอ